สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนนะครับผมพบกับช่องบ่าวนอนนาชาแนลนะครับผมเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ อ่า คอมเมนต์เป็นกำลังใจบ่าวนอนนาในเด้อครับผมกะ มื้อนี้กะสิไปทำธุระให้ผู้ใหญ่บ้านเนาะครับเนาะแล้วก็สิไปเอาเอกสารอยู่ออฟฟิศไอเอาพัสดุอยู่ออฟฟิศไปส่ง ไอ้ไอ้ส่ง แฟลตเนาะครับเนาะเพราะว่า อ่าเคอรี่เคอรี่เพิ่นไปส่งบ่ได้เนาะครับเนาะเพราะว่า ว่ามันเป็นพื้นที่ พื้นที่ตอนนี้ว่าท่านได้ส่งได้อยู่ประมาณ อ่าบ่กี่ออเดอร์ครับผมเดี๋ยวก็สิไปเอาเนาะเดี๋ยวก็สิไปเอาแล้วก็ อ่า ไปทำธุระให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นำเนาะครับเนาะก็เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งออฟฟิศเดี๋ยวสิมีหยัง ถ่าย อ่าอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะก็ไปไปนำกันครับพี่น้อง บรรยากาศนะครับบรรยากาศ อันนี้ก็ ทางไปบ้านนะครับเนาะ ก็ไปบ้านก็เขาก็สิไป ที่ออฟฟิศ สิไปที่ออฟฟิศ ป้าแจ๋วเป็นไงเนาะป้าแจ๋ว เนี่ยป้าแจ๋วลุงเคน แล้วก็ลงไปยังไงก็ โอ๊ตเยาครับผมโอ๊ตเยาชาแนล ก็เนี่ย นั่งกินข้าวเซ้ยพี่น้อง นั่งกินข้าวเซ้ย ก็ กักตัวครับกักตัวรักษาอยู่บ้านกินยา พักผ่อนเพียงพอได้ก็หายนะครับพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อ กะนี่แหละครับพี่น้องโอ้อาณาจักร นี่ก็นี่เลยที่ครับนี่ เริ่มฉาบเริ่มก่อเด้ครับกะ เดี๋ยวสิไปเอา ไปเอากล่อง ส่งไปส่งแฟตนะครับเนาะไปเอากล่องส่งแฟตโอ้มันเฮ็ดหยังเนาะพี่น้อง มันเฮ็ดหยังเนาะนี่ พี่น้องมันเฮ็ดหยังนี่ โอ้ สุดกักเลยพี่น้อง มันเฮ็ดหยังนี่ครับ มันเฮ็ดหยังนี่ โอ้ยขอสิตกบ่เนาะพี่น้องโอ้จำแดนปั๊บเลย เพิ่นเอาออกเบิดเลยต้นหมอกต้นไม้ โอ้เอาเอาเอา ไปเฮ็ด อือพี่น้อง มันเฮ็ดหยังวะนี่ โอ้เดี๋ยวพาไปเบิ่งเดี๋ยวพา เพิ่นเฮ็ดหยัง ครับพี่น้องตอนนี้เพิ่นก็ เพิ่นก็ปรับที่ของเพิ่นแล้วเนาะครับตอนนี้ สุดหลัก อีดีเลยพี่น้อง เพิ่น เพิ่นไถรถหยังปรับแดนปรับหยังพี่น้องต้นไม้ อยู่เขตแดนนี่ไถจนฮอดเสากักเลยพี่น้อง นี่เสา ไถลงมานี่เลยนะพี่น้องไถลงแดนเลย มาปรับแดนเพิ่นเนาะครับเนาะมาปรับแดนเพิ่นกะ เอาแดนกะแดนส่วนนี้เขาก็สิได้เฮ็ดกำแพงเนาะครับเนาะกำแพง บอสก็ว่าสิเฮ็ดกำแพง เดี๋ยวไปเบิ่งทางพุ่นนำ นี่ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ อันนี้ก็ ปรับมาฮอดดินแดนมานี่เบิดแล้วเนาะครับเนี่ย อันนี้ก็ทางลงไปตอนนั้นเนาะครับ ทางลงไปก็ ต้นไม้ที่เคียงเพิ่นก็เอาออกเบิด เพิ่นก็เอาออกเบิดแล้วครับพี่น้อง ปรับอันนี้เพิ่นสิเฮ็ดทางมั้งทางลงนาเพิ่นนะครับพี่น้อง เพิ่นก็เอาดินมากลนใหม่ เอาดินมาถมเฮ็ดเป็นทางเขาเนาะก็ เอาแล้วแต่เพิ่นครับผมแดนเพิ่นเนาะเพิ่นเฮ็ดจั่งใดก็ได้ เพิ่นก็ย้ายจากฝั่งนี้เนาะครับเราก็สิเฮ็ดกำแพงฝั่งนี้คือเก่า ไถออกแล้วครับ ต้นไม้นี่ก็ไถออกแล้ว ต้นไม้นี่ก็ไถออกกะ พี่น้อง ก็ฮอดสุดแดนแล้วนะ สุดแดน เพิ่นก็ปรับทางเข้าทางพุ่นเนาะ เฮานี่ปานเพิ่นก็ไถมาฮอดแล้วนี่แหละครับเฮาก็สิ เดี๋ยวก็สิได้ปรับเทกำแพง ไอ้ต่อไปเนาะครับเนาะ ก็เดี๋ยวพี่น้องเพิ่นก็ไถต้นไม้นี่ต้นไม้อยู่นี่เพิ่นก็เอาออกเบิดแล้วครับ ออกเบิดแล้ว เพิ่นก็ปรับที่ทางออก เขาก็สิเฮ็ดกำแพงลงไปนี่นะครับกำแพงลงไปนี่ ต่อกำแพงไปนี่ เฮ็ด มันก็ นี่นะ มันก็ฮอดท่อนี่เดี๋ยวก็จะมาเฮ็ดท่อใหม่ครับเขาต้องมาเฮ็ดท่อน้ำเสียใหม่นี่ครับเพราะว่ามันจำแดนครับเพิ่นก็คนฮอดนี่ เขาก็เนี่ยยาวไปฮอดหลักนี่แหละครับเขาก็สิก่อกำแพงตามหลักนี่เราไปครับ เฮ็ดกำแพงตามหลักนี่ไปเนาะ ก็เดี๋ยว ให้เพิ่นเฮ็ดแล้วเดี๋ยวเฮาจังเฮ็ดเนาะครับเนาะเดี๋ยวเพิ่นก็สิบ่ได้ว่าเฮา เดี๋ยวพี่น้องบรรยากาศออฟฟิศเฮาเดี๋ยวก็สิพาไปเบิ่ง ไอ้ อันนี้นะครับถ่ายเบิ่งด้านหลังเฮา ฮอดไสแล้วออฟฟิศเฮา อ่าตอนนี้ก็มาเอา อ่ากล่อง เอาอันนี้นะครับเอาเอกสาร แล้วก็เอาอ่ากล่องไปส่งพัสดุ ตอนนี้ก็ฮ้อนคักฮ้อนแน่พี่น้องเอ้ยแดดประคักรถ แดดโพดแดดโพ บรรยากาศออฟฟิศเฮา สวยงามครับสวยงาม เลิศ อันนี้คือน่าไม่เห็นต่อแต่ว่าโอ้ข่อยละเงิด อ่าครับ น้ำก็บ่ทันได้เต็มอยู่น้ำก็เลย เออ ออฟฟิศ เฮ็ดนี่ไหม รอบๆครับพาเบิ่งรอบๆครับ ไม่ยังเปลี่ยนแปลงแน่ พาพี่พาน้องเบิ่ง อ่า มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง สำหรับ อาณาจักรแสงทองฟินแลนด์นะครับเนาะ เฮ้ยฮ้อนเอาฮ้อนนี่ครับพี่น้อง แดดบ่คัก ข่อยก็ฮ้อนบ่ข่อย โอ้ยในโครงการเพิ่น อันนี้เพิ่นก็เอาออกต้นไม้ต้น แต่เก่ามันมีต้น ต้นไอ้ต้นไม้นะครับต้นไม้อยู่ อยู่นี่ต้นหนึ่งนะครับเนาะเป็นโฮมอยู่นี่นะ เป็นโฮมอยู่นี่ต้นหนึ่งเพิ่นก็เอาต้นไม้ออกแล้วแล้วก็ อ่าขุดจำแดนเลยเนาะครับเนาะเพิ่นเอา แบบเฮ็ดให้นาจำแดนโลดนะ ปรับปรับที่จำแดนโลดก็ ก็เอามันยังสบายใจเนาะพี่น้องมันยังสบายใจ เพิ่นสบายใจก็เอาละเฮานี่ ก็ตัดขอบปูนพอดีพี่น้อง พี่น้องรัก รักนี่นะ รักนี่ กะ นี่นะครับอันนี้เป็นหลักทางหลวงนะครับอันนี้เป็นหลักทางหลวงกะ เขตแดนทางหลวงสิมาฮอดนี่เลยนะพี่น้องฮอดนี่เลยก็คือของทางหลวง เป็นเขตแดนนี่เพราะว่ามันสิตรงกับเสาไฟนะ ทางเขาก็สิประมาณนี้พี่น้องกะ เนี่ยครับเพิ่นก็มาปรับที่ปรับทางนี่ มาถ่ายพี่น้องได้เบิ่งนะครับเนาะเพิ่นก็ไถ ปรับระดับแล้วก็ไปเปลี่ยนทางเขาไปทางพุ่นเนาะครับเนาะ เปลี่ยนทางเขาไปทางพุ่นแล้วก็ อ่าหม่องนี้เราก็สิได้เดี๋ยว น่าจะเฮ็ดใหม่หม่องนี้แล้วก็เฮ็ดเป็นกำแพงเนาะครับเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็ต้นไม้หยังออกเบิดแล้วก็ เหลือแต่เฮ็ดกำแพงแล้วก็ตรงไปให้ตามแนวนะครับผม จังใดก็เนี่ยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะก็ขอบคุญขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนเด้อครับผมที่ติดตามบ่าวนอนนา ชาแนล มีหยังก็สิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะครับเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ